จับไหม
เฮ้ยตาน้องกระพริบด้วยนะ ดูตาน้องกระพริบว้าย เฮ้ย มันขู่เราแล้วเฮ้ยเขาอ้าปากกว้างขนาดนี้ไม่หนีได้ไง โอ้ยกำลังคุยกันเลยอะ <laughs> คุยหรือขู่เนี่ย เพิร์ธกำลังส่องอะไรอยู่ครับแม่ขอดูหน่อยสิโอเค เฮ้ยทุกคนนั่นมันโครงกระดูกยักษ์นี่นะมันคือโครงกระดูกตัวอะไรครับเนี่ยน้องเพิร์ธ ทีเล็กนะน้องเพิร์ธบอกอ้าวนักสำรวจเราไปแล้วทุกคนไปแล้วนั่นเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าไหมไปชั้น2ครับ ตอนนี้นะครับนักสำรวจนะครับกำลังเดินหา ไดโนเสาร์นะครับที่เข้ามาในห้าง พรอมนาดแห่งนี้นะครับโดยการดูรอยเท้าที่อยู่บนพื้นนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าเขาจะเจอหรือเปล่า อะไรนะ ไหนวิ่งไปดูหน่อย เจอแล้วโหตื่นเต้นมาก เฮ้ย เขาไม่ให้นั่งนะครับเขาให้ดูเฉยๆถ่ายรูปคู่ได้นะเขาบอกตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของในห้างนะอยู่ชั้น2ก็จะเป็นแบบว่าลานกิจกรรมนี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายแยกนะมีเนี่ยเห็นไหมขุดไดโนเสาร์มีไข่ไดโนเสาร์มีตัวที่มันเป็นเหมือนโมเดล 3D นะคะแล้วก็มีนี่ตัวนี้น่าจะใส่หัวได้นะนี่เป็นกระดาษใส่หัวรูปไดโนเสาร์อันนี้เป็นอะไรอะใส่มือนะอันนี้เป็นแบบใส่มือ แล้วก็อันนี้เป็นการขุดไดโนเสาร์อันนี้ระบายสี นี่ระบายสีถุงผ้านะครับแล้วก็มี Dig It Up นะครับเป็นการขุดไดโนเสาร์ แล้วก็อันนี้เป็นแบบหนังสือพูดได้แน่เลยอะไดโนเสาร์3ภาษานะครับเพราะฝั่งนี้ก็มีไดโนเสาร์นะเนี่ยเขาดูดินี่ตัวอะไรทำไมมันน่ารักจังเลย ทำไมมันเหมือนเซนิกาเมะเลยอะตัวเนี้ย ตัวนี้เหมือนเซนิกาเมะเลยนะสีฟ้าๆด้วยตัวอะไรครับ แองคิโล เว้ยแองคิโลขาเป็นรูสงสัยบาดเจ็บมาโดนยิงเฮ้ย เพิร์ดเจอไหมโครงกระดูกที่เราหาอยู่ไป กำลังตามรอยเท้าของทีเล็กไปแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนเหตุการณ์ตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนรอยเท้ามันจะใหม่ขึ้นทุกทีเหมือนเรากำลังใกล้จะเจอมันแล้วนะ เฮ้ยเจอแล้ว สุดยอดไปเลยอ่ะเพิร์ดดูสิ โอ้มันใช่ทีเล็กไหมเพิร์ด ใช่ไหมเพิร์ดว่าใช่ไหมครับ เพิร์ดใช่ทีเล็กไหมลองส่องดูสิใช่ไหมครับ ใช่เนาะเพราะว่ามันมี2 นิ้วใช่ไหมโอ้ยดูโครงกระดูกที่โครงมันนะครับนี่เราจะเดินไปที่หางแล้วนะครับทุกคน นี่หางครับโอ้โหหางมันยาวมากเลยนะนักสำรวจเราวิ่งไปเพื่อที่จะดูหางของมันใกล้ๆโอ้โหเป็นไงครับหางของมัน โอ้ยเพิร์ดเขาทำเหมือนรอยที่เป็นแบบดินด้วยนะดูดิเนียนเลยเหมือนขุดมาจากพื้นดินจริงๆด้วยอ่ะ นี่ให้ดูเท้าของมัน กำลังยกขาเลยเพิร์ดเหมือนแบบกำลังจะวิ่งแข่งแล้วอะ นักสำรวจโหดมาก ฮะ ตัวอะไร เฮ้ย ขยับได้ด้วย มาดูแล้ว โอ้ มีลูกด้วยเพิร์ธนี่เพิร์ธกับแม่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
แล้วป้าหายไปไหนอ่ะ
ป้าอยู่ข้างนอกไงครับ ต่างค่าเข้าชมนะคะ เออดูดิ <laughs> ดูดิ
แล้วจับไหม
กล้าจับไหม กลัวเหรอครับ นี่เพิร์ธดูดิ พี่เขามีความลับด้วยนะ เฮ้ยพี่เขาทำเก่งอ่ะ ดูดิ
จับไหม
เฮ้ยตาน้องกระพริบด้วยนะ ดูตาน้องกระพริบว้าย ตกใจอะดิ
กลัวเหรอ
<laughs> กลัวไหม
ของจริงป่ะ
ของจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
bye bye ครับเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye ครับ bye bye เอาแล้วเข้ามาแล้วทุกคนตอนนี้เข้ามาในงาน The Promenade แล้วนะคะ Jurassic Mania นะ ปี 2022 เพิร์ธดูซิว่าเพิร์ธเจอตัวอะไรตัวแรกเพิร์ธดูสิ เวโลซีแรปเตอร์ โอ้เขาขยับได้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็มีเสียงด้วยนะน้องเพิร์ธสุดยอดไปเลยอ่ะ นี่ครับโอ้โหห้ามไดโนเสาร์ไว้นะครับอย่าเพิ่งโมโหนะเจ้าไดโนเสาร์อ่ะเพิร์ธไปต่อเลยไปไหนดีโหนี่มันตัวอะไรอ่ะเพิร์ธ โอ้ย T-Rex เวโลซีแรปเตอร์แล้วตัวเนี้ย เป็นเวโลซีแรปเตอร์เหมือนกันเหรอ ตัวเนี้ยนะ ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่ใช่ไหม โหดมาก นี่เราจะให้ดูกันใกล้ๆเลยทุกคน อุ้ยขยับแล้ว มือก็ขยับได้นะ นี่มือก็ขยับเห็นไหมมือก็ขยับ นี่ดูมือดูมือของเวโลซีดิน้องเพิร์ธ เห็นไหม สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ยทีแรกขู่แล้วทีแรกคุยแล้วเขาคุยกันเพิร์ธดูนะ ดู อ๋อ เพิร์ธตัวที่มีแผงคอตรงนี้คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยใช่จริงๆด้วยดีโลโพซอรัสมันจะฉีดน้ำใส่เราไหมเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมที่มันฉีดน้ำลายใส่เราใช่ปะเพิร์ธ ดูมันร้องดิ เฮ้ย มันขู่เราแล้ว เพิร์ธกลัวไหมเนี่ย ไม่กลัวเลยเหรอ เพิร์ธทำไมตัวนี้มันคอยาวจังเลย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรค ครับ ตัวโอ้โหดูคอดิสูงแบบเจียดฟ้าเลย นี่ลูกมันใช่ไหม นี่ตัวลูกมันเหรอ ตกลงว่ามันคือตัวอะไรครับลูก แบคิโอซอรัส เพิร์ด ตัวนี้คือไฮไลท์ของงานนี้เลยนะที่กินเนื้อดุๆทั้งสองตัวคืออะไร ใช่ ทีเล็กกับจิกาโนโทซอรัสครับน้องเพิร์ดตอบถูก โหดจริงๆเขาคุยกันนะเพิร์ดดูดิคุยกันใหญ่เลย เพิร์ดวิ่งไปดูเขาใกล้ๆหน่อยสิ ไหนดูดิว่าฟันเขาแหลมคมหรือเปล่านะ เฮ้ยดูสิทุกคนว่าฟันเขาแหลมคมไหมตัวนี้คือฟันของจิกาโนโทซอรัสอันนี้คือฟันของทีเร็กซ์เฮ้ยขยับเพิร์ดคิดว่าตัวไหนดุกว่ากัน เพิร์ดว่าตัวไหนดุกว่ากัน ตัวนี้เหรอครับโหเพิร์ดเชียร์ทีเร็กนะทุกคนเพิร์ดชอบทีเร็ก ไหนไปดูจิกาโนหน่อย ไปดูทีเร็กกับจิกาโนหน่อย ดูอาการดูอาการเสียอาการเสียอาการ
มันต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงไหน
ฟันเหรอ
ฟันเหรอ
แล้วมือต่างไหม
โอ้ดูดิดูนี่มือเขานะมีกี่นิ้วครับ ทีเล็กมี2นิ้วแต่ถ้าเกิดจิกาโนโทซอรัสจะมีทั้งหมด3นิ้วนะทุกคน
แต่ที่เท้าเท่ากันใช่ไหม
นุ้ยขยับขยับ ให้ดูภาพกว้างๆดีกว่านี่ โห อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องเพิร์ดนะคะเพราะแม่ถ่ายไกลมากนอกจากมันตัวใหญ่มากเลย น้องเพิร์ดก็จะพูดอยู่ไกลๆกับป๊าป๊านะไม่กลัวด้วยนะแม่คิดว่าจะกลัวซะแล้ว โอ้ยกำลังคุยกันเลยอะ <laughs> คุยหรือขู่เนี่ย ระหว่างจิกาโนโทซอรัสทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไทแรนโนซอรัสเล็กทางด้านขวานะครับ กำลังคุยหรือกำลังต่อสู้กันอยู่ครับเนี่ย อ้าปากใส่กันฟันแหลมคมทั้งคู่เลยนะแต่ดูเหมือนถ้าจากตรงนี้ถ้าเขาปั้นเหมือนจริงก็คือฟันของจิกาโนโทซอรัสมันจะแบบเหมือนยาวกว่านิดนึงให้ดูใกล้ๆเทียบกัน ดูดิ นี่เพิร์ดกำลังยืนถ่ายรูปอยู่ข้างๆทีเล็กไปทีเล็กพูดแล้วคุยกันแล้ว เขาคุยกันเพิร์ด โอ้
ไหนเป็นตัวโกง ล่าสุดอะไรเป็นตัวโกง
ที่นี่ไดโนเสาร์เยอะจริงๆนะป๊าป๊าที่นี่เขาไม่มีไดโนเสาร์มากกว่า50ตัวเลยนะคะแล้วก็จะมีทั้งแสงทั้งเนี่ยแสงจากไฟเห็นไหมตกแต่งแล้วก็มีเสียงของไดโนเสาร์แล้วก็ขยับได้ด้วยนะเฮ้ยมันขยับจริงๆด้วย เฮ้ยมือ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  ตัวนี้ชื่อเทอริซิโนซอรัสโอ้อ่านยากอยู่นะ เฮ้ยอ้าปากแล้ว มือขยับมาให้ดูมือใกล้ๆเพิร์ธดูเล็บเขาดิ ยาวมากเลยเนาะ เขาต้องข่วนเก่งแน่เลยเหมือนแมวอะเพิร์ธว่าไหมน้องเพิร์ธนี่มันแก๊งอะไรอะแก๊งหัวปูด อะไรนะครับ แพคิเซอร์ฟาโรซอรัส เป็นแก๊งหัวปูดนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวอะไรนะกะโหลกมีไว้ทำอะไรนะครับ
อ๋อพุ่งชน
พุ่งชน หัวกะโหลกมีไว้พุ่งชนนะครับ นี่โอ้โห ดูปากตัวนี้ดิทุกคน อย่างยาว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เขาจะจิกเราไหมอะตัวอะไรอะลูก อ๋อ น้องเพิร์ธไม่เคยรู้จักตัวนี้นะ เขาชื่อว่าเควสซานโดลูส ชื่อจะยากๆหน่อยนะน้องเพิร์ธขยับได้ด้วยนะตัวนี้ เหมือนค้างคาวเลยเนาะเพราะดูดิที่คอมันมีขนด้วยนะ เนี่ยมีขนเล็กๆด้วยนะทุกคนเห็นไหมดูดูเดี๋ยวซูมให้ดูขนที่คอ เนี่ย detail เขาดีนะ นี่นาซูโตเซราทอปมี2ตัวนะ ขยับได้ทั้งคู่เลยมีเสียงด้วยนะ ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เสียงน่ารักมากอ่ะ ตัวนี้ วิเพิร์ดอันตราย ไฟฟ้าแรงสูง 10,000 โวลต์ถ้าโดนนี้นะ เป็นไง ถ้าโดนแล้วเป็นไงเพิร์ด ชักกันแงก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 ดิ ชักดิ ชักแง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 กดิ
ไปดู
<laughs> ไปดูดอะ อะไรกันเนี่ย เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรคะเพิร์ด ดีลโพอีกแล้วนะแต่เป็นตัวเล็ก baby นะ เฮ้ยคุณหนีอะไรมาครับ คุณหนีตัวไหนมา
แล้วปิ่นบอกว่าต้องให้หนียังไง
เฮ้ยเขาอ้าปากกว้างขนาดนี้ไม่หนีได้ไง
นิ้วตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
2 นิ้วเหมือนกันเลยเหมือนตัวใหญ่แน่เลยคือตัวอะไรทีเร็ก เพิร์ดดูอ้าปากค้างเลยดูฟันดูฟัน เพิร์ดแม่ว่าเขาไม่ค่อยแปรงฟันแน่เลยอ่ะเพิร์ดเห็นป้าตรงโคนฟันอ่ะ เหลืองมากเลยอ่ะ <laughs> อ้าวแล้วแก๊งพวกนี้ล่ะแกลิไมมัส นกกระจอกเทศเหรอ ใช่ไหมฉันไม่ใช่นกกระจอกเทศใช่ไหมแกลิไมมัส เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆแต่ว่าแม่นึกไม่ออกว่ามันชื่ออะไร มันชื่ออะไรนะเพิร์ดรู้ไหมครับชื่ออะไรนะครับ
ไทเทครับ
อ๋อไทรเซราทอปทุกคนถูกต้องครับนี่แม่เพิ่งเห็นป้าย คุณตื่นเต้นอะไรครับเฮ้ยตัวนี้แม่ว่าเพิร์ดรู้จักนะ เนี่ยมีหงอนกระดูก พาราซอโลโลฟัสอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะมี4ตัวเลยเพิร์ด ใช่ไหม
เขาดุไหมเขาดุไหม
ตัวนี้ดุไหมครับไม่ดุกินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ยกินพืชนะทุกคนพาราซอโลโลฟัส ตกใจอะไรลูก เฮ้ย
มันขยับได้อะ
เขาชื่อว่าพีโรแรปเตอร์เพิร์ธขนเต็มตัวเลยอะเหมือนนกเลยเนาะ ปากเหมือนจระเข้ มีเหมือนไก่ มีข้างบน แล้วก็มีขนด้วย
แต่ว่าดุไหม
เพิร์ธว่าดุไหมน่าจะกินอะไรเนี่ยหน้าตาแบบนี้แม่ก็ว่าน่าจะกินเนื้อเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้นะแต่ดูจากกรงเล็บเนาะแหลมๆแล้วก็ฟันที่มันแหลมๆน่าจะใช่ เพิร์ธรู้ไหมว่าตัวนี้คืออะไร คอยาวๆ แต่ไม่ใช่แบคิโอซอรัสนะ ไม่ใช่ ตัวนี้ แม่ไม่ให้แล้วกัน เขาขึ้นต้นด้วยคำว่ามา มาแหละ มาแมน
มาเมนซิโซลัส
มาแมนจิซอรัสครับ คุณอุปกรณ์คุณพร้อมมากเลยอะคุณมีกล้องสำรวจด้วยเหรอ แล้วทำไมคุณสั่นดูทำไมคุณใส่ข้างนั้นล่ะคะ อัลโล โอ้ยอัลโลดุมากคำรามแล้ว เว้ยมันหาแม่ด้วยเพราะมันจะกินแม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ดูดิมันหมุนเพราะมันหมุนแม่หมุนตามมัน ตอนนี้นะครับนักสำรวจบอกว่ามันมืดมากเขาต้องการอุปกรณ์เสริม เพียง ฝากกล้องด้วยดูนักสำรวจเราไปไหนส่องหาสิโอ้โหเจออะไรไหมครับ เจอร่องรอยของเท้าไดโนเสาร์ไหมเจอแล้วโอ้กำลังคำรามอย่างบ้าคลั่งเลย เฮ้ยครับมาส่องดูหน่อยสิว่าตัวนี้คือตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับ
เลโก
สเตโกซอรัสเห็นไฟที่น้องเพิร์ทส่องเลยทุกคนเดี๋ยวใส่ๆดิ เอ๊ะไฟน้องเพิร์ทนะครับนี่มาสำรวจครับ นี่สเตโกซอรัส มีคนเอาไฟมาส่องครับ รับบทนักสำรวจท่านหนึ่ง เขาบอกว่าไดโนเสาร์จะกัดมือเรานะทุกคนถ้าเราเอามือเข้าไปลองดูไหม ว่าเขาจะกัดจริงหรือเปล่าลองไหม
มันต่างกันยังไงอะ ที่คอกับที่หัวเหรอ
มาแมนซิซอรัสกับแบคคิโอต่างกันยังไงครับ
ที่คอกับที่หู
ที่คอกับที่หัวเหรอแล้วแบคคิโอหัวเป็นยังไงอ่ะ เขามีอะไรเหรอที่หัว
มันเป็นหงอนหงอนเหรอ
จมูก
อ๋อแล้วก็อ๋อมีจมูกข้างบนแล้วคอล่ะ
ยาวแล้วตัวนี้ก็มันก็ยาว
แต่ตัวนู้นคอลายเหรอ
อ๋อตัวนู้นคอลายๆแล้วก็คอเล็กๆกว่าเนาะเดี๋ยวนักสำรวจจะพาไปดูนะครับเอาเข้าไข่แล้วครับผม เข้าไปฟักตัวในไข่ พิกกาบู เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวไหนมาพังต้นไม้ล้มขนาดนี้เนี่ย ไหนลองดูร่องรอยสิ
ตรวจดิ
สำรวจสิเพิร์ธว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวไหนกันนะ ตัวนี้เหรอ ต้องเป็นเจ้าคอยาวตัวนี้แน่เลย
มันกินต้นไม้เหรอ
ใช่ เขาน่าจะมากินต้นไม้นะ ดูสิ เขาเหยียบต้นไม้ล้มหมดเลยทุกคน ดู เดี๋ยววันนี้แม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพิร์ธ Play to Learn กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิร์ธและก็แม่และก็ป๊าป๊านะนี่ ก่อนจะไปเอาฟันคมๆมาฝาก โห น่ากลัวจริงนะ ถ้าใครจะมารีบมาเลยนะคะ หมดวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ที่ พรอมนาดรามอินทราค่ะ บอกเลยว่ายืนหนึ่งในย่านนี้เลย